ก็สวัสดีกับ หมอวียามเช้าครับ ก็ได้มาเจอผึ้งอยู่หนึ่งหลังฮะเกาะต้นมะม่วง ไอ้ฟ้าลั่นฮะ ต่ำ นะครับรัง สวยกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามา เริ่มการลมควันกันเลยฮะว่าน้ำหวานจะเยอะแค่ไหนฮะกับผึ้งรังนี้ เกาะอยู่ต้นม่วงกับเนี้ยหมอวี แล้วก็รังผึ้ง เราจะค่อยๆลนดูนะฮะ โอ้ตัวอ่อนเต็มเป๊ะเลยครับสวยฮะ รังอ่อนสวยเลยทีเดียวครับวันนี้ เต็มดีจังเลยฮะรังอ่อน ดูครับ หวานเยอะนะฮะ สวยดีจังน้ำหวาน ครับตัวอ่อนเต็มเป๊ะ เดี๋ยวเราจะ เริ่มการ เอารังผึ้งรังนี้เลยนะฮะ สักครู่เราจะปาดให้ดู กับหมอวีคนเดิมครับ ยามเช้า มีสายรายงานมาว่า มีผึ้งอยู่หนึ่งรัง อยู่บึงบ้านครับวันนี้หมอวีอยู่บึงบ้านครับ หน้าหมอวีคนเดิมครับ จะกินหอยน้ำหวาน สีสวยก็เลยทีเดียวครับน้ำหวานรังนี้ สุดยอดครับ ผมหมองเลยรัง สำหรับรังนี้ก็อยู่ในเกณฑ์3 ขวดฮะ3 ขวดก็ 1,500 ในเกณฑ์ 2,000 นะผึ้งรังนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่ม เอาน้ำหวานที่แสน น่ารับประทานกับ ผึ้งรังนี้นะกับหมอวี เดี๋ยวเราจะเริ่มปาดกันเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาเกสรออก แล้วก็ ปาดเอารังลงชิ้นเดียวชิ้นใหญ่เลยนะฮะ เป็นภาพที่สวยงามมากกับผึ้งรังนี้ รังก็ไม่ใหญ่มากฮะแต่ สมบูรณ์ perfect ครับ 100% ผึ้งรังนี้ไม่ถึง20 วันนะครับ ให้ไปประมาณ8 วัน ไม่น่าจะถึง20จากดู เพราะว่ามันเริ่ม ถอดไอ้ ตัวออกบ้างแล้วนะครับ กับผึ้งรังนี้ อยู่ไอ้ ทุ่งใหญ่นะอันนี้ อำเภอโพธิ์ทับช้าง หรือว่าบึงบ้านอะไรครับ ตอนนี้อยู่บึงบ้าน นี่ครับเกสร เราจะแยกจะไม่รวมกับน้ำหวานเนี่ยจะทำให้น้ำหวานเสียได้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเล็มเอาเกสรออกให้หมดนะครับ แม่ หน้าอ้าปากรองจริงอะน้ำผึ้งรังนี้ <laughs> สวยครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆรอติดตาม รับชมครับ ในช่อง YouTube ฮะ พิมพ์ไปในสายทำมาหากินครับกับหมอวี ครับไล่ตัวแม่ออกให้หมดนะแม่ไปครับ เราจะไม่ทำลาย ตัวแม่มันนะ เรียบร้อยครับ สวยงามครับสำหรับน้ำผึ้งรังนี้ ตอนอยู่บนคอนดูหน่อยเดียวฮะแต่พอใส่ถุงแล้วดูสิครับ เพื่อนๆจะได้ไม่ถามกันอีกว่า ทำไมต้องแบ่งเป็น2ถุง ก็เพราะว่า ถ้าใส่ถุงเดียวมันจะหนักครับเราจะยก ออกจากคอนไม่ไหวฮะเราต้อง ทำแบบนี้ครับแบ่ง เพื่อให้มันได้ถุงละ5 ขวด6 ขวดอะไรประมาณนี้ เอาพอที่น้ำหนักมือเรายกไหวครับกับหมอวี เดี๋ยวเราจะมา เอาลังนะนี่ครับมันจะใหญ่กว่าลังแค่น้ำหวาน ไปดูวิธีการ เอาลังลงยกชิ้นครับกับหมอวี ลงกันแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวรับชมกันว่า หมอจะเอาผึ้งรังนี้ใส่ย่ามได้ยังไงครับเดี๋ยวติดตามชม แป๊บ นี่ครับ ชิ้นใหญ่มากครับกับหมอวีเดี๋ยวจะใส่ย่ามกันเลยนะฮะ ชิ้นเดียวเลยนะฮะ ตังก็ประมาณ3 โลฮะ ไม่แบ่งเป็นตอนนะฮะ เนี่ยครับใส่ย่ามเรียบร้อย มโหฬารมากครับ สวยงาม เสร็จภารกิจครับ เดี๋ยวเราลงกันเลยดีกว่า เชือกหย่อนครับมันจะได้ไม่ช้ำซึ่ง ไปให้ดูน่ากิน น่ารับประทานให้มากที่สุดครับ เราหย่อนลงนะฮะกับต้นมะม่วง สูงประมาณสัก4 วา หมอวีเจออย่างเงี้ยตีได้ทั้งวันครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเอาเกสรเนี่ยน่าจะเป็นเกสรดอกประดู่ฮะ จะเอาลงไปไว้ ทำยากินกันครับกับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กับหมอวีครับคนเดิม สวัสดีครับ